ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ผมก็ได้งัวแม่ลูกงามๆ มาฝากครับ งัวไทยบ้านเฮาเด้อครับนี่ ความสูง 100 เมตร 10 เมตร 20 นี่แหละครับ อยู่ตรงนี้ครับ หัวเกือบหลุนก็บ่หลุนนะครับ เขาพอ 10 ปีนี่ลูกตัวที่สองครับ ลูกแม่อย่างงามเลยครับ แดงจนแสบตาครับ เบิ่งโลด เปิดราคาไว้ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน เบิ่งลูกงามครับ โอ้ย ให้ลูก <laughs> บ่หาแต่แม่ใหญ่ตัวใหญ่ครับ เบิ่งโลดครับ คันมันส่งดี ลูกงามปานนี้ น่าเลี้ยงน่าเก็บครับ ลูกประมาณ 4-5 เดือนครับ ลูกงาม แดงเข้มคักเลยครับ แม่ถือว่าได้โพนได้อ่างดีอยู่ดอก หางนี่ลากดินเลยนะครับ หางแม่ โอ้ ก็อยากจ่อยแน่ก็ธรรมดา ลูกกินนม ทั้งบ่มีหญ้าก็ยามนี้ครับ ผู้มีหญ้าหลายๆ เลี้ยงดีๆ ก็เอาไปครับ เป็นตัวใหม่โลดครับ 5 มื้อ 10 มื้อ ก็นมดี เต้านมดี นมซีบ่มีติ่งอะครับ เบิ่งแล้วครับ แข้งขาดี เล็บดี รับประกันค่าถกค่าถอนครับ รับประกันเดือนหนึ่งแล้วครับ ครับ บ่ต้องห่วงครับ วนให้เบิ่งรอบๆ ครับ นั่นล่ะ พอเลี้ยงพอเจ็บไปดอก สองหัวใจ เผลอๆ อาจจะได้สามครับ เพราะว่าสงสัยว่าปีละลูก งัวน้อยนี่มันสิปีละลูกครับ เผลอบ่ได้เด้ครับ ลอยนำกันโลด นั่นล่ะ งามครับ ให้ลูก แต่แม่ยังไง แม่แพงๆ เป็นแสนก็บ่ให้ลูกงามปานนี้เด้ครับ เบิ่งโลด พู้น แดงจนแสบตา แดงเข้มเลยครับ งามครับ รับประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับ พอเลี้ยงอยู่ดอก งัวราคาส่ำนี้ 13,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เป่าโทรเลยครับ ผมสิปล่อยคลิปแต่เช้าเลยนี่ครับ นั่นล่ะ ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์ม ขอบคุณหลายๆ ครับ เบิ่งไปเบิ่งไปเพื่อความบันเทิงครับ มักกะจั่งโทรหาเด้อครับ ส่งให้เลย ผมสบายๆ ครับ นั่นแหละ ด่วนๆ เลยครับ ผู้ใดบ่ทันคลิปก่อนๆ ก็ได้ครับ แฟนคลับ FC อยากได้งัวน้อยไปเลี้ยง มันค่าบ่สูงครับ สบายกระเป๋า ถืกตัวละ 6,000 กว่าบาท โอ้ย พอซื้อเลี้ยงอยู่ครับ นั่นล่ะ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีครับ ผมผูกใส่กันไว้ แต่มันก็สิแล่นไปหาหมู่ครับ นั่นล่ะ นั่นล่ะ บ่ยาวเด้อครับคลิปนี้ เอาจัก 3 นาทีกว่าๆ พอเบิ่งดีๆ ครับ ครับผม ครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ